สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัม ที่รักทุกท่านนะครับวันนี้ นะครับจะพามาชม หน่อเบรมนะครับหน่อเบรม นะครับ ที่ซื้อมานะครับ ลงดินไปได้ประมาณสองเดือนนะครับ นะครับเป็นเบรม ที่แยกออกมาจาก หน่อที่มาจากคูเวตอีกทีนะครับ ได้จากพี่ท่านหนึ่งในวงการอินทผลัมนะครับ ท่านก็บอกว่าเป็นหน่อที่ท่านแยกมาจาก หน่อเบรมที่มาจาก คูเวตอีกทีหนึ่งนะครับ แต่หน่อที่แยกออกมานั้นก็ ก็คืออายุสองปีแล้วแหละถึงแยกได้นะครับเพราะว่า แยกมาตั้งแต่เท่าเท่านิ้วมือนะครับ นะครับก็น่าจะเหลือ ที่เหลือมาถึงมือ ของแอดมินนะครับก็น่าจะ ไม่ไม่มีคนเชื่อนะครับว่าเป็นหน่อนะครับ นะครับ คิดว่าเป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ เพราะว่าหน่อมันมีขนาดเล็กมากนะครับเนี่ย นะครับตอนเอามาเนี่ยเล็กกว่านี้อีกนะครับ มีลงดินไปสองเดือนนะครับ ได้มาทั้งหมดสิบต้นด้วยกันนะครับ แล้วก็ทำการรื้อเอา ต้นเพาะเมล็ดนะครับ บริเวณนี้ออกนะครับเพื่อลง เบรมต้นนี้แทนนะครับ ครับทีนี้ก็มาดูหน่อเบรมที่เกิดจาก หน่อ เบรมอีกทีหนึ่งนะครับที่มาจาก อันนี้มาจากอียิปต์นะครับตอนนี้ไม่ได้มาจากคูเวตนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย หน่ออายุสองปีนะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ใหญ่นะครับเพราะว่า มันเป็นหน่อที่เกิดจากหน่อ อีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ ตอนแรกก็กังวลใจเหมือนกันนะครับ อ่า อ่านะครับแต่ เจ้าของก็ออก ใบรับรอง สายพันธุ์ให้นะครับ บอกว่ารับประกันนะครับว่าตรงสายพันธุ์แน่นอนนะครับ ซื้อมาด้วยราคามิตรภาพนะครับ เพราะตอนนั้นก็ ราคา ของเจ้าต้นเนื้อเยื่อเบรมหนึ่งสองห้านี่ก็เอาเรื่องนะครับ นะครับ นี่ครับ ปกติไม่น่าเหลือนะครับถ้าเป็นหน่อใหญ่กว่านี้นะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งนะครับ ที่บ่งบอกว่าต้นที่นำมาลงนี้เป็น หน่อนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านไปชมครับ เนี่ยตอนแรกก็ เอ่อเรื่องเรื่องแรกนะครับประเด็นแรกก็คือนะครับ ที่เรา สังเกตได้นะครับก็คือ เหมือนกับ การเจริญเติบโตจะ ชะงักหน่อยจะช้าๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับใบที่ แทงออกมาใหม่เนี่ยครับ อาจจะเป็นยังสั้นๆอยู่นะครับยังไม่ไม่ค่อยยังไม่พุ่งนะครับจะไม่พุ่งเหมือนต้นเพาะเมล็ดนะครับ อันนี้ประเด็นที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าหน่อตัวนี้เนี่ยไม่มี เอ่อ เอ่อเหมือนกับไม่เห็นริ้วเอ่อร่องรอยของ ตัวหน่อที่กิ่งที่ตายนะครับ ก้านที่ตายเนี่ย นะครับ ไม่ค่อยมีนะ นะครับตอนแรกก็คิด หวั่นๆอยู่เหมือนกันนะครับว่าจะใช่หรือเปล่า เป็นหน่อจริงหรือเปล่านะครับ อ่าแล้วมาดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้ อันนี้ก็หน่อเช่นเดียวกันนะครับ ลงไปประมาณสองเดือนนะครับ สองเดือนกว่าๆนะครับ นี่ครับมาดูต้นนี้ คืออะไรครับ นี่ครับมีหน่อน้องนะครับ นะครับมีหน่อน้อง แทงออกมาแล้วนะครับ นะครับถ้าเป็นต้นที่มาจากการเพาะเมล็ดเนี่ย นะครับไม่มีทางนะครับที่จะมีหน่อน้องนะครับ อันนี้ก็มีหน่อน้องออกมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้อีกนะครับ ฝั่งนี้เป็นหน่ออ่า เห็นไหมครับแทงออกมาแล้ว มีสองหน่อนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้เรา เชื่อแน่ว่าเป็นหน่อแน่นอนนะครับ นะครับเป็นหน่อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะต้นนี้นะ ต้นอื่น ยังไม่ทราบนะครับ แล้วก็ จะเป็นพันธุ์เบรมแท้หรือเปล่าก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับคือ ต้นนี้มันให้หน่อแล้วก็ การันตีได้ว่าต้นนี้คือ หน่อแน่นอนนะครับเพราะว่าต้นเพาะเมล็ดไม่มีทางที่จะมีหน่อ ได้รวดเร็วขนาดนี้นะครับ ครับอันนี้ก็ ท่านที่ ปลูกด้วยหน่อนะครับ นะครับก็สังเกตดูหน่อของท่านนะครับว่า แต่คงไม่มีนะครับไม่หายากนะครับหน่อที่ เล็กขนาดนี้นะครับ อันนี้เป็นหน่อที่แยกมาจากหน่ออีกทีนะครับถ้าหน่อในไทยเนี่ยครับก็จะเป็นหน่อใหญ่ๆนะครับ อาจจะเป็นหน่อรุ่นใหญ่นะครับ หน่อนำเข้าก็เป็นหน่อรุ่นใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับเลยเลย ได้มาโดยที่ไม่มีคนอื่นเอาไปก่อนนะครับ เพราะเขาไม่เชื่อว่าเป็นหน่อนั่นเองนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามรับชมนะครับ นะครับแล้วก็ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ